กดต.รักนิรันดร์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 
กดต.รักนิรันดร์เริ่มต้นเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2561 มีข้าราชการตำรวจยศดาบตำรวจจำนวน 210 คน เดินทางเข้ามาฝึกอบรมนายร้อย ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจกลาง ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม จบหลักสูตรและรับใบประกาศเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์
ที่บก.ฟรก.ศาลายา
2562
ลงทะเบียนเพื่อเข้าเรียนศึกษา ฝันอันยาวไกลเปี่ยมด้วยใจศรัทธาคว้าดาวบนฟ้า ประดับบ่าทุกคน
กดต.รักนิรันดร์เคยจัดงานเลี้ยงรุ่นมาแล้วจำนวน 5 ครั้ง โดยครั้งที่ 1 จัดขึ้นในเขตพื้นที่สายไหม กรุงเทพมหานคร ครั้งที่ 2 จัดขึ้นที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ครั้งที่ 3 จัดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ ครั้งที่ 4 จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ 5 จัดขึ้นที่จังหวัดนครนายก และในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 จะมีการจัดขึ้นที่โรงแรมพักพิงอิงโขง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ในวันที่ 6 ธันวาคม 2568 ภายใต้ชื่องาน นครพนม 2025 รักนิรันดร์
ฝั่งโขงนครพนมใครได้มาชมรับรองว่าติดใจ ดินแดนแห่งแคว้นผู้ไทยมาเยือนยามได้ต้องถูกใจแน่นอน
จากการประชุมคณะกรรมการรักนิรันดร์ภาคอีสาน นำโดยร้อยตำรวจเอกสุวัฒน์ กัลยาประสิทธิ์ ประธานกรรมการรักนิรันดร์ภาคอีสานและทีมงาน ประกอบกับผลโหวตในงานเลี้ยงรุ่นครั้งที่ 5 ที่จังหวัดนครนายก ได้ข้อสรุปชัดเจนว่าต้องเป็นที่นครพนม
สองฝั่งไทยลาวลำโขงทอดยาวสวยงามน่าชม งานไหลเรือไฟที่นครพนม หากใครได้ชมก็นับว่าเป็นบุญตา
คำขวัญประจำจังหวัดนครพนม พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง
งามหลาย
จังหวัดนครพนมมีสถานที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปสักการะคือ พระธาตุประจำวันเกิดทุกวันประกอบด้วย 1. พระธาตุพนม พระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์ตั้งอยู่ที่อำเภอธาตุพนม 2. พระธาตุเรนู พระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์ตั้งอยู่ที่อำเภอเรนูนคร 3. พระธาตุศรีคูณ พระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคารตั้งอยู่ที่อำเภอนาแก่ 4. พระธาตุมหาชัย พระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธกลางวันตั้งอยู่ที่อำเภอปลาปาก 5. พระธาตุมรุกขนคร พระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธกลางคืนตั้งอยู่ที่อำเภอธาตุพนม 6. พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งอยู่ที่อำเภอนาว่า 7. พระธาตุท่าอุเทน พระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าอุเทน 8. พระธาตุนคร พระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนครพนม นอกจากนี้ยังมีจุดแลนด์มาร์คอันสวยงามที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้สักการะคือองค์พญาศรีสัตนคราชซึ่งตั้งโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงกลางเมืองนครพนมและยังมีสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่สวยงามที่สุดคือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นครพนมยังมีธรรมชาติที่สวยงามคืออุทยานแห่งชาติภูลังกาตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านแพงซึ่งบนยอดภูแห่งนี้เป็นที่ตั้งของเจดีย์กองข้าวสีบุญเนาและน้ำตกตาดโพน้ำตกตาดขาม และถ้ำนาคี
จึงอยากเชิญมาเที่ยวนครพนมมาเถิดน้องมา เที่ยวนครพนม
จึงขอเชิญชวนเพื่อนกดต.รักนิรันดร์มาร่วมงานในครั้งนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ดำเนินงานโดยร้อยตำรวจเอกสุวัฒน์กัลยาประสิทธิ์ คณะกรรมการรักนิรันดร์ภาคอีสานทุกคนรับประกันความม่วนซื่นโดยผู้กองสมิธตม.หนองคายและอ้ายหลวงนครพนมแล้วเจอกันวันที่ 6 ธันวาคม 2568 6 ธันวาคม 2568 นะครับ
ถนนคนเดินยังเพลิดเพลินอุรา เมืองสโลไลท์ที่แสงไฟงามตา มีอีกมากมายสุดบรรยายพรรณนาจึงอยากเชิญมาเที่ยวนครพนมมาเถิดน้องมา เที่ยวนค รพนม